สวัสดีครับ สดใหม่ไม่เหมือนใคร หัวสิงโตทำมือสินค้าโอท็อป สีชมพูทูโทนเหลืองสวยๆเลยนะครับ รุ่นใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง ขอบไฟตาพิเศษ ขอบไฟนี่ถึงจมูกเลยนะครับ ถึงหน้าผากเลย สวยๆเลย รุ่นใหม่เคลือบสีเงางามขึ้น 4 เท่า สีไม่ซีดลายไม่ลอกง่ายๆ น้ำหนักเบาเป็นงานแฮนด์เมดสวยๆเลย เดี๋ยวให้ดูหางด้วยครับ นี่เราทำออกมาสวยๆเลย ฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับ มีไฟกระพริบหน้าผาก LED ไฟตา ขอบไฟตาพิเศษแบบสวยๆ ถึงจมูกเลย ขอบตาด้วยเนี่ย ให้ดูเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ สั่งทำได้ทุกสี สิงโตมีหลายแบบหลายสีให้เลือกนะครับ เป็นงานแฮนด์เมดสวยๆเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุน สวัสดีครับ